ถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระสร้างคนให้เป็นคนดีที่สุด หลวงพ่อ นอกจากจะสร้างวัดสร้างพระสร้างคนแล้ว ยังสอนปฏิบัติธรรม ให้ลูกๆเข้าถึงธรรม ทั้งเขตนอกเขตในเผยแผ่ไปทั่วโลก มีศูนย์ทั่วโลกศูนย์ปฏิบัติธรรมทั่วโลกทุกหนแห่ง มีทั่วประเทศ บทพระฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวปัจจุบันเป็นพระอาจารย์ บทพระหมื่นรูปบทสามเณร ตักบาตรหมื่นรูปสามเณรหมื่นรูป ของก็ไปเอาข้าวของข้าวสารอาหารแห้งก็ส่ง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีครูแก้ว ชมรมพุทธทั่วประเทศ วีสตาร์เด็กทั่วทั้งประเทศ รู้จัก บุญบาปรู้จักพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศึกษาทางก้าวหน้าสอบแข่งขันทางก้าวหน้า สร้าง วัดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่สภาจากมหาธรรมกายเจดีย์ สภาธรรมกายจุสามแสน วิหารหลวงปู่หล่อทองหลวงปู่ องค์พระล้านองค์อาคารภาวนาหกสิบปีเพื่อศึกษาวิชาธรรมกาย อาคารพระผู้ปราบมารอาคารร้อยปีหอฉันถวายพระทหารพระภิกษุสามเณรทั้งวัด อาคารหนึ่งไม่มีสองเป็นที่พักของอุบาสิกาที่อุทิศชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนา อาคารบุญรักษารักษาพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่ป่วยไข้ ที่จอดรถศูนย์สาขาทั่วประเทศศูนย์ฝึกอบรมทั่วประเทศ ศูนย์สาขาทั่วโลก วัดทั้งหลายทั่วโลก นั่งสมาธิพร้อมกันทั้งโลก เหมือนดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างแก่โลก ฉันใดหลวงพ่อก็ให้คนทั้งหลาย ได้ดวงตาเห็นธรรมทั้งโลกฉันนั้น นั้นท่านก็มีคุณให้กำลังใจเรา แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ตอนให้นั่งสมาธิจัดคอร์สนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรม พนาวัดภูเรือเขาใหญ่ ภายนอกภายใน มากมาย พรรณนาไม่หมด เราก็จะน้อมบุญถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ด้วย พรรณนามาทุกวันแต่เวลามันน้อย วันนี้เราก็ทำบุญปล่อยปลา ปล่อยโคถวายหลวงพ่อด้วย และเอาบุญไปดัดรอนบาปทั้งหลาย ถวายมหาปุชนียาจารย์ จะ